ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Cardano ADA ในอนาคตนะครับมาแน่นอน ราคาเนี่ยสุดเจ๋งเลย วิสัยทัศน์เนี่ยสุดว้าว เทคโนโลยีนี่สุดล้ำ และไม่มีอะไรนะครับที่จะหยุด Cardano ได้ ฉะนั้นในปี 2022 Cardano มาแน่นะครับ และจะเห็นการเปลี่ยนแปลงราคาครั้งใหญ่อย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Cardano นะครับ เราจะมาทำการสรุปรวบยอดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการของ Cardano 1 อย่างนะครับ และก็เรื่องของอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของพันธมิตรของ Cardano นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน ในตัวข่าวนะครับสิ่งที่สำคัญคือหลังจากการประชุม Cardano Summit ปี 2021 ในเดือนตุลาคมนะครับ ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ Cardano เริ่มมีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะ NFT กับ DeFi นะครับ และก็ เขาบอกว่าเขาจะมี partner จำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี เทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ NFT กับ DeFi เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นหลังจากการประชุม Cardano Summit ปี 2021 นะครับ ประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็ทางทีมงานของ Cardano หรือมูลนิธิของ Cardano เนี่ยก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นมากมายเกี่ยวกับแผนการในอนาคตของแพลตฟอร์ม พันธมิตรมากมายและอีกมากมากมายนะครับ และใครเชื่อบ้างว่า Cardano มาแน่นะครับ กด 1 เลยนะครับ แต่ใครไม่เชื่อนะครับ กด 2 นะครับว่า Cardano มาแน่นอน และมันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวนั้นในตัวงานนะครับ Cardano Summit ปี 2021 เนี่ยมีการจัดประชุมประมาณ 2-3 วันด้วยกันนะครับ และ Cardano ในครั้งนี้เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะสร้างวิสัยทัศน์ ให้กับองค์กรของเขา ซึ่งงานจัดการประชุมนี้เป็นงานประชุมภาพเสมือนนะครับ ซึ่งจะจัดในทั้งหมด 6 ประเทศนั่นเอง ฉะนั้น Cardano จะบอกความคืบหน้านะครับว่าเขาต้องการอะไรและให้องค์กรไปอยู่ในทิศทางไหน โอเคครับ ตอนนี้นะครับทาง เฟเดริกนะครับเจกา CEO ของมูลนิธิ Cardano Foundation นะครับเขาได้บอกว่าวิสัยทัศน์และแนวคิดหลักของเขาเนี่ยก็คือเขาจะพัฒนาแพลตฟอร์มให้เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเลิศนะครับ รวมถึงฟังก์ชันใหม่ๆ มาใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และสามารถที่จะใช้งานได้ นอกจากนี้ CEO นะครับยังระบุว่าเขาจะมีพันธมิตรมากมายเข้ามาร่วมกับเขา และสิ่งที่มุ่งเน้นคือการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ไปไกลนะครับ และ ธุรกิจเนี่ยและระบบทางการเงินก็จะเข้าถึงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เขายังมองว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวดำเนินการวิจัยนะครับ การพัฒนาครอบคลุมเพื่อรองรับนะครับความสามารถในการใช้ DeFi นะครับที่มากขึ้น คือมันจะแตกต่างจาก ระบบ DeFi นะครับในแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น Ethereum เลยทีเดียว รวมถึง NFT ก็จะมีการปฏิวัติมากขึ้น โดยเฉพาะ NFT นะครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ NFT หุ้นนะครับมีการซื้อจำนวนเหรียญและเอาไปเก็งกำไรขายเป็นหุ้นต่อได้นะครับดังนั้นเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ รวมถึงระบบ DeFi เนี่ยก็จะมี partner นะเข้ามามากมายนะครับ ในตอนนี้ก็จะมี partner เข้ามา เยอะแยะมากไม่ว่าจะเป็น COTI นะครับ เพื่อจะทำให้แพลตฟอร์มเนี่ยมันประหยัดนะครับ แรงที่ไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่หมดนะครับ เอาพันธมิตรเข้ามาและร่วมวิสัยทัศน์เดียวกันที่จะทำให้แพลตฟอร์ม DeFi ถูกสะดวกรวดเร็วนะครับ และสามารถที่จะใช้บนแพลตฟอร์มได้ง่ายนะครับ โดยมีเครือข่ายที่เยอะขึ้น สามารถที่จะแลกเปลี่ยน stable coin ที่จะเป็นอีกหลายสกุลเงินด้วยกัน ฉะนั้น Cardano เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นม้าคอยถีบให้โครงการอื่นๆ หรือว่าโปรเจกต์นะครับ ระบบนิเวศอื่นๆที่เข้ามาร่วมเนี่ย ราคาก็จะโดนถีบและ moon ไปด้วยกัน ถึง Cardano นะครับ มีการพัฒนา NFT นะครับ เราได้ถึงบอกไปข้างต้นว่ามีการพัฒนา NFT ที่เป็นหุ้นนะครับ และยังมี NFT ที่เป็นทางด้านสปอร์ตนะครับ โดยจับมือกับ e-sport นะครับ ซึ่ง การทำเกมต่างๆเนี่ยหรือทำโทเค็นต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำร่วมกันนะครับ ก็จะมี EPL NBA NFL นะครับ อีกมากมายที่จะร่วมมือกับ River ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะทำบนเครือข่ายของ Cardano นั่นเอง นอกจากนี้นะครับ Cardano ยังมีพันธมิตรเกี่ยวกับเทคโนโลยีสำหรับ Verity นะครับ Verity นะครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับการอนุรักษ์โลกนะครับ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อจะทำให้องค์กรนะครับ กลายเป็นแบรนด์ loyalty นะครับสำหรับคนสมัยใหม่ที่เป็นแบรนด์สำหรับการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อจะปกป้องสิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้ proof of stake นะครับ อย่างเต็มตัวเพื่อจะปล่อยคาร์บอนเนี่ยให้น้อยที่สุดนั่นเอง ดังนั้น Cardano นะครับมีการทำอย่างนี้เกิดขึ้น รวมถึงนอกจากนี้นะครับ Cardano ยังได้ร่วมมือกับ Union Bank of Philippines นะครับ ในด้านเงินทุนเทคโนโลยีเชี่ยวชาญในเรื่องของ Venture Studio นะครับ บริษัทเทคโนโลยีการผลิตโรงงานไฟฟ้าอย่าง a d t e c h นะครับ ที่เป็นตัวนี้นะ เพื่อจะทำให้ระบบเนี่ยมันใช้และควบคู่และรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับ และถ้าเกิด Cardano ทำ ธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขามองวิสัยทัศน์เนี่ยได้อย่างเงี้ยในปีหน้าเนี่ยเขาจะสามารถแย่งส่วนแบ่งการตลาดของ Ethereum ไปได้อย่างมากพอสมควรเลย ฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาอัปเดตเกี่ยวกับ Cardano ประมาณนี้นะครับ ใครเชื่อว่าปีหน้า 2022 Cardano ราคา เกิน 100 บาทมั่งนะครับ กด3นะครับ ถ้าไม่เกินกด 4 นะครับ ลองดูว่าปีหน้ามีอะไรให้ Cardano พิสูจน์อีกเยอะ ถ้าเทคโนโลยีเสร็จแล้วนะครับ และนวัตกรรมต่างๆ ก็เริ่มเข้าที่partner ต่างๆ ก็เริ่มเข้ามา ฉะนั้น Cardano จะไปอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่มเฉพาะนะครับที่เป็น ADA หรือ Cardano สามารถทักเข้ามาได้เลยในเพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามกัน และผมหวังว่า ADA หรือ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ